สบายดี ทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ที่รับเบิ่งรับชม มื้อนี้ก็มาเปิดบรรยากาศเนาะ เปิดบรรยากาศอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาเพิ่น รอบๆ บริเวณใกล้วัดนี่ละ รอบๆ บริเวณ บ่ได้ไปไสมาไสไกลดอก มาเบิ่งวิวทิวทัศน์นำท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นแหน่จักหน่อย พุ้น ท่งไฮ่เพิ่นอยู่พุ้นเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา นี่ก็สิเป็นสวน เป็นนี่เพิ่นปลูกมันปลูกหยังเพิ่นแถวนี่ เบิ่งถนนหนทางเพิ่นไปไฮ่ไปนาเพิ่นเนาะ ถนนหนทางเพิ่นไปไฮ่ไปนาเพิ่น นี่ก็เป็นสวนเพิ่น ไว้ปลูกมัน ไว้ผูกงัวผูกควายเพิ่น แต่ก่อนมันโนนสูงเนาะ แถวนี้โนนสูง เพิ่นบ่เอารถโกย รถโกยก็สิต่ำอยู่ เลาะเบิ่งวิว เบิ่งวิวทิวทัศน์ เบิ่งวิวนำถนนหนทาง เบิ่งจักหน่อย บ่ไกลดอก ใกล้ๆ นี่ละวัด อยู่ใกล้ๆ ติดๆ เพิ่นปลูกมันกันแล้วนี่ ปลูกมันแล้ว ได้จังซี่งามอยู่นี่ ดินบ่แจบ คันฝนลงมาดินแจบนี่มันบ่งาม คันมันได้ขึ้นเลยแล้วบ่เป็นหยัง สำคัญบ่ทันขึ้นนี่ ลำบากกับมัน โอ้ย มันหว่านกันแล้วตัว หว่านแล้ว หม่องเพิ่นโกย หลุมๆ ลุบๆ นะ เพิ่นโกยลง ไปหว่านก่อน ถนนหนทาง เบิ่งคลองมันมีน้ำบ่ ไปเบิ่งคลองเพิ่นจักหน่อย คลองน้ำ คลองน้ำที่ไหลมา มีน้ำแล้วบ่ คลองก็เหือดแห้งละ ทั้งห้วย แต่ในห้วยใหญ่ก็ยังแห้งละน้ำ แล้วฝนมาซ้ำนี่บ่ทันมีน้ำมั่งคือ ฝนพอจะไถเขาตัวนี้ฝนมาชุดก่อน ฝนมาชุดก่อนเพิ่นได้ไถ ได้ไถได้หว่านแหน่หม่องเลิกๆ แห้งนี่กำลังมาอีกวางหมึกว่าน เอาตอนแลง กำลังมาตอนแลงอีก พอได้ยินเสียงรถไถอีกละ ได้ยินเสียงรถไถอีกแล้ว โอ้ สิพาไปเบิ่งคลองก็โพ้นอยู่ไกลเติบอยู่ ต้องไปดอกเนาะ <laughs> ไปดอก เลี้ยวกลับดีกว่า เลี้ยวกลับดีกว่า ไถหดไว้หมดละ ไถหดไว้เรียบร้อยแล้ว ยังรอแต่สิหว่าน มันโนนหม่องนี้บ่ต้องหว่านง่ายก็ได้ดอก หว่านไปก็หญ้าขึ้นคือเก่า นี่หม่องลุบๆ นี่เพิ่นก็หว่านแล้วตัวนี้ หว่านแล้วกำลังเริ่มสิขึ้นแล้ว ใส่หญ้าสิขึ้นก่อนก็บ่จักเนาะ เสี่ยง กับชาวไร่ชาวนานี่เฮ็ดแต่เสี่ยงทั้งนั้น เสี่ยงเฮ็ดเสี่ยงทำ ปีใดฝนมาเร็วไคแน่ ฝนมาช้าก็ โอ้ มีแต่หญ้า สิละชีวิตของชาวไร่ชาวนา ไปเห็นหลังคาศาลา บรรยากาศยามเย็นๆ ยามเย็นๆ บรรยากาศยามเย็นๆ แต่ก็ฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนอบอ้าวแฮง สิมาอีกหรือจั่งใด บ่มาดอก ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ มาดอกจักสิจักมื้อดอกอีก สิหลายมื้ออีกอยู่ จั่งสิมาให้อีก ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดก็เสี่ยง บ่เฮ็ดก็จักสิให้เฮ็ดหยัง คันบ่เฮ็ดนา เฮ็ดไปก็ฝนมาจั่งซี้ก็ โอ้ ลำบากคือกัน ปีใดฝนดีก็ไคแน่ พอลืมตาอ้าปากได้ ปีใดฝนบ่ดีก็ คือว่าเสี่ยงเฮ็ดไปซั่นละ ฮ่มไม้ นั่นฮ่มม่วนคัก พระเณรเฮายามคืน ออกพากันมานั่งท่องหนังสือเล่นอยู่แถวนี่ สบาย มีฮ่มไม้ ยามเว็นมื้อนี้ พระสำหรับพระบวชใหม่ออกมานั่งท่องหนังสืออยู่พี้ จั่งบ่มีเสียงผู้ใดรบกวน สระน้ำเพิ่นก็ขึ้นหลายเติบละ ขึ้นหลายเติบแล้ว ตัวนี้เพิ่นบ่เอากันละบ่ คือเอามาถิ่มจั่งซี้ ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มหอยโข่ง เพิ่นบ่เอากันละบ่ หรือจั่งใด มาถิ่มไว้จั่งซี้ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเย็นๆ แล้วออกมาเบิ่ง ออกมาเลาะมาเบิ่ง นานๆ ทีออกมาเทื่อ นานๆ ทีได้ออกมาเทื่อนะ เลาะเบิ่งมารับลม บรรยากาศสระน้ำเพิ่น มีน้ำแล้วล่ะนี่ มีน้ำแล้ว เริ่มขึ้นแล้วน้ำ เทื่อสิเต็มสระนี่ เช้านี่บ่ต้องหว่านง่ายดอก สระนี่ใกล้สิเต็มก่อนค่อยหว่าน หว่านบ่กี่มื้อ สองสามมื้อก็ขึ้นแล้วเขา บ่โดนปานใด สระน้ำ ผักกระเฉด ยอดงามๆ เลย <laughs> โยมบ่เก็บไปขายเนาะ เก็บไปขายตลาดได้อยู่เด้นี่ ได้ค่าผงชูรสย้อนอยู่เด้นี่ ได้ค่าพริกค่าเกลือย้อนอยู่ คันขยัน ขยันหาขยันขายก็ได้ พอได้ใช้ในครอบในครัว แก้ขัดได้ คันขยัน โอ้ย ตัวนี้ว่าจะให้เพิ่นมาตัดให้ ตัวนั้น ไปเบิ่ง สิให้เบิ่ง เพิ่นปูดออกมาอย่างงามเลย เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่แบบนี้ มันตัวนี้ว่าเพิ่นหากันแซวๆ เป็นแบบนี้พุ้น เทิงสองอันเลยพุ้น ใหญ่เนาะ ตัวใหญ่แฮง เพิ่นขึ้นตัดให้ เห็นโยมก่อน บอกโยมขึ้นตัดให้ เอาไปไว้เบิ่ง <laughs> ลองเอาไปไว้เบิ่ง ขึ้นหลายอยู่ต้น ตามปูดตามเป่าว่าซั่น ปูดเป่า เป็นอีหยัง เพิ่นเอิ้นอีหยังดอก บ่ฮู้ดอก เป็นดินทามดินเหนียวนี่ โอ้ ผักนางตู ผักนางตูก็หลาย เนี่ยเพิ่นเอิ้นใบกะเพราเนาะ โอ้ หลาย เพิ่นขึ้นแซวเลยเพิ่น มีแต่เพิ่นเลย ขึ้นหลายคัก <laughs> ผักนางตู ผักใบกะเพรา ใบกะเพรา ผัดเผ็ดเนาะ <laughs> ผัดเผ็ดนี่ ผัดเผ็ดใบกะเพรา ผัดไก่ ผัดกบ ผัดเขียด ผัดเนื้อ ได้ทั้งนั้น ใส่เพิ่นไป วิวทิวทัศน์ ท่งไฮ่ท่งนา สวยๆ งามๆ ยามค่ำๆ แลงๆ ยามค่ำๆ แลงๆ เบิ่งวิวทิวทัศน์กัน สิย้อนแสงมาทางนี้ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ ขอโทษขออภัย สิให้เบิ่งรอบๆ เบิ่งรอบๆ วิวทิวทัศน์ ต้นบักหว้าใหญ่ ต้นหว้าใหญ่ ฮ่มต้นหว้า หว้า หมากหว้า